Check my waypoint เย้ตีเราบอกนี่ตีเราคือผู้นำที่แท้จริง
โอเคโอเค
แท้จริง คุณน้ำมันแท้ถึงใช่ไหมได้เลย
ที่แท้จริง
โอเค
โอ้กูไม่ชอบอะไรอย่างนี้มันเล็กแล้วก็มันยิงไม่โดนอ่ะแล้วก็ยัง third person อีกนะไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยิงไม่โดนมีฝีมือมึงล้วนๆด้วย
<laughs> ทำไมต้อง third person อ่ะไม่ชอบเลย
แต่ว่าเออเฮียพวกเด็กกระโปรงไอ้พวกเล่น จีทีเอ
คิดถึงความสมจริงซะว่าแบบมึงเข้าป่า
หนักเกินไอ้กลับไปเล่นจี ที เอ
แล้ว
ใช่ไหม
ไป
แล้ว
มึงก็มองจากตัวเองจากด้านหลังนั่นเลยเว้ย
ไปเล่นจีทีเอไปไปเล่น จี ที เอในเกมไม่ใช่แฮกตั้งเยอะ
ใครใครมึงเข้าป่ามึงมองจากด้านหลังเหรอไอ้เหี้ยมึง
จริงจริงจริง
มึงเอาลูกตาไปตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาแบบมึงกล้องไม่ได้เหรออะไรวะมึงไม่สมจริงเลยวะไอ้เหี้ย
ที่ที่พูดอ่ะ ที่พูดอ่ะ
ไอ้เหี้ยปรับมุมปรับมุมกล้องแล้วก็เพเขาดิเหี้ยเขายืนอยู่หลังกำแพงเขาเห็นกูยันไหนไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นเขาเลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยมึง
ที่พูดอ่ะที่พูดอ่ะเพื่อนๆโอเคโอเค
ฮะ มันดูปิดไมค์ไปอยู่นะ
number four
แฟรงก์เฟิร์ต
เฟงเฟิร์ดวะ
ของทำไมเขาชื่อแฟรงก์เฟิร์ตไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แบบ
私はลิควิดะ
เออเรียกบิดาใครวะ
จริง
อืมไปแล้วเป็นไงล่ะพูดมากนักพูดมากนัก
ตายละตายละ จริงจริงจริง
พูดมากนัก
คิดว่าไงวะดิ
พูดมากนักก็ไปซะ
จริง
ไม่แล้วมันมีสามคนเลยนะไอสัตว์ มึงดูดิไอ้เหี้ยมันแอบหลังกำแพงสามคนอ่ะกูจะเห็นมันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงประมาทไงมึงวิ่งไปไม่ดูไงใช่ไหมลิก
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่เกมไอเติร์ดไอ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  ไอเฮียนี่มันเฮียอยู่แล้วเว้ย third person เนี่ย
เออมึงโทษที่เกมอ่ะผิดหวังวะ
นี่ทำเยอะว่าจะปีนไงปะโอ้คุณนะอาจารย์อะไร
ไม่ดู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 
ไอ้เหี้ยตีเราก็แค่หกสิบเจ็ดเองนะเว้ยมันก็ไม่เท่าเท่าเราอ่ะ
อะไร
แล้วไม่ไปยิงช่วยกูอ่ะไอ้เหี้ยปะปีโง่
อะไร
ช่วยที่อะไร
อยู่
ช่วยช่วยช่วยเฮียอะไรตายหาไปแล้วไอ้สัตว์ทำไมต้อง
แม่งกลายเป็นกรอบหมดแล้วไอ้สัตว์
มัน
ช่วย
จริง
ก็ยิงไงแก้แค้นให้กูอ่ะแก้แค้นให้กูอ่ะทำให้เพื่อนไม่ได้หรอ
ไม่ไม่กูกะเวรยอมรับว่าการไม่จองเวรด้วยปาล์มใช่ไหมลิก
ไม่คิดจะดูให้กูนะอุ้ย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 
เรียบร้อยเดี๋ยวไหนล่ะ
ง่วยวะอุ้ย
ไหนล่ะ
โนสโคปอย่างกูจะยิงให้มึงดูเลยนะโอ๊กนะจำไว้
จริงจริงที่สุด ทางซ้ายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระจอกกระจอกหนายิงก็ไม่โดนเฮียฝีมือเกิดกากนี่หว่า นี่ไงอุ้ยอุ้ยโอ้ตะเกะ
<laughs>
ตะเกะมีดา
มันจะเติมมีแดดเติมเฮียอะไรสมัยเกาหลีอ่ะ
เกาหลี
มันมันมันอยู่เกาหลีเหรอไอ้เฮีย
อยู่เกาหลีเนี่ยไอ้เหี้ยสเกะมีดา
มันโดนไหมว่าที่กูยิงไปนี่เฮีย
โอ้ยโอ้ยตีโหดว่ะโอ้ย
Yeah, yeah. I follow you.
ไอ้เฮีย
I follow you. I could help. You wanna help?
โอ้ยมันจะตายแล้วตี้โดนโดนโถมโอ้ย
โอ้มาที่ตีดิ
อ้าวทำไมตีโง่อ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวที่ตี้เดี๋ยวตัวเดียวที่ตี้เดี๋ยวตัวเดียว
Sorry มิดา
เล็กมึงตั้งใจยิงหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ย เอาโอ้
ที่ขวามิดอ่ะ
ไหนวะ
เหี้ยมันเรียบร้อยหลักเข้า
แบกแบกคำ
เห็นไหมเมื่อกี้มึงชาร์จไม่ได้นะเพราะมันมองเห็นมึงอ่ะว่ามึงจะวิ่งมาเมื่อไหร่
ใช่ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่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 
อืมเล่นมุมมองแบบเด็กกระโปรงเล่นกันอ่ะไอ้เหี้ย
เราก็มองเห็นมันไม่เช่นกัน
มึงคิดว่าเล่น third person หรือ first person
เปิดดิวะ
first ใช่ไหมโอเคกูก็ first โอ๊กตอนนี้ประชาธิปไตยแล้ว
ใช่ ใช่
มึงคิดว่ายังไงล่ะ
โอเค
ทำไมกูกูคือประชาธิปไตยที่ในนามเผด็จการเว้ยเฮียทำไมทำไมทำไมไอ้สัสประท้วงกูดิเฮีย
โอ้ความถือพวกกูไม่กดอ่ะพวกกูไม่กดเป็นไงล่ะ
ประท้วงประท้วงไม่กด
ประท้วงไงไม่กดประท้วงพวกกู
แล้วก็ลงไปกระโดด
จริง
แล้วก็ตาย แต่อันนี้ตายเพราะแรกเลยกูพนัน
ไม่ไม่ตายสิวะ
ไอเนี่ยไอ้เนี่ย มันไม่มีความเป็นเป็นไปได้ที่จะถึงเนี่ยไอสัตว์
โอ้
อะไรวะลิกปิกาโดตรงนั้นเองว่าโดดไงก็ถึงไอ้สัส
มาก
โอ้
รถมาล่ะ
พามากูมากลางทุ่งอีกแล้วเฮีย
ดับทูแม่งเลยดับทูแม่งเลยเข้าพิกาโด
เดฟทูคือ
จริง
รับเข้าไงดับดับอิน
กูเจอรถแล้วแต่กูขับเข้าไป
ไหนวะรถ
หน้ากูไงกระบะ ไฮลักวีโก้
อ่ามันขับเร็วกว่านี้ไหมบ้าง
รถกูมันได้แค่นี้
นี่กูโชว์นิ้วโป้งนะขอติดรถไง
นี่เหรอ คนเลยพอสักทีนึงแล้วก็ค่อยชุบ
เพื่อนบอกไอ้เฮียนี่แม่งเอารถกู
<laughs> ไปเลย
ช้าชิบหาย
โอ้ยเฮียอะไรไม่มีคน
มีกระเป๋าสามได้ไหมให้กูกระเป๋าสาม
ทำไมทำไม ให้ดิเลยกูไปไม่ทันนั่นแหละ
ไม่เอาไม่เอากูมีกระเป๋านี้แล้วกระเป๋าที่เพิ่มเกาะไปเลย
แม่อ่ะกระเป๋าโอ้กระเป๋าโง่ๆกระเป๋าหนึ่ง
อ๋อโง่
กูเคยคิดว่ามันเป็นกระเป๋าสี่มาตลอด
เป็นแท้งไงกูเป็นแท้งของตี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูแท้งให้ตาเนี่ยไอ้โอ๊ค
มันเล็กกว่าแบบว่าเฮียมันควรจะเป็นเป๋าสี่เว้ยจริง
กูเคยคิดว่ามันเป็นกระเป๋าสี่มาตลอดจนไอ้โอ๊คบอกกูอะเฮียเสียใจชิบหาย
<laughs>
เมื่อกูเห็นทุกครั้งกูยอมทิ้งกระเป๋าสามเพื่อหยิบนะเว้ย
ไอ้เฮียนี่คือแบบมึงดูจากขนาดก็ดูก็รู้ว่ามันจุไว้น้อยกว่าวะแบบ
มันเท่ไงโอ๊คเห็นไหมสีความสี่เหลี่ยมของมัน
มีเสาอากาศด้วยแต่ว่า
มีเก็บเสียงเอสเอ็มเอ่อ
ไม่มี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 
เอาอ่ะ กูมีไงกูจะให้ควาย
<laughs> อุ้ย
งงไง
อะไร
ไอ้เหี้ยมันในนี้น่ากลัวจัด
มี เอ สิบหกได้มาเอาปะ
ก็ทำที่
แมวไอ้เหี้ย
ยืนอย่างกลาง
พิเศษคอมฟอร์
เกิดเอเคดิ
ใจมุ่งมั่นจี
พิเศษโอ๊กเหรอ
เค ใช่ไหม
ใช่ แต่มันรัก เอ เค ตั้งแต่เกิดอ่ะเกิดมานี่ก็ถือ เอ เค เลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนแล้ว
ขันเชียวไอ้เหี้ย
เลือดสาดหมดอะในห้องคลอดอะ เฮ้ย
เดินหน้าเหมือนดีว่ะใน
มามา ข้างหน้าเหมือนมีเลย
ต้องต้องชาร์จให้ไม่ก็ออกขวา
โอ้ มึงขับไปยึดเขาดิขับไปยึดเขาก่อนเนี่ยมันทรีทเมนต์มีแน่ๆเว้ยเราต้องออกซ้ายอ่ะ
ถ้าซ้ายเราก็อยู่ตรงกลางดิวะไอ้เหี้ยต้องออกขวาเปล่า
เราต้องเราเราต้องไปอยู่ในบ้านมาร์คสามให้ได้อ่ะไม่งั้นอยู่ที่ทรีทเมนต์ตายนะเว้ย มันเป็นเมืองใหญ่อ่ะ
บ้านมาร์คสามมันมีคนไม่ใช่เหรอตี้นั่นเลยมันต้องวิ่งเข้าอยู่ดีเปล่า
ก็ต้องก็นั่นแหละก็รับมันไงแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็คือยิงโอ้ยกูเห็นละกูเห็นละ
หน้าเป็นข่าวเป็นข่าวว่างั้น
เจ็บมากหนึ่งนัด เย็ดเค
ว้าว เอ็ม สองสี่เก้าระยะพันลี้เฮีย ซับมันซับมันอย่าให้มันเล่น
ไม่ได้หรอ
โอเค ได้ assist หนึ่ง assist อ่ะ
ยังยิงกันอยู่เลยวะ
ไอ้เหี้ยเขาฝั่งเห็นไหมมึงจะไปทิทเมนต์ไม่ได้นะเขาฝั่งนู้นอย่างเต็มอ่ะ
จริงยิงทางหกห้าเยอะมากแถวเนี้ย
เออเขาฝั่งนู้นอย่างเต็มอ่ะต้องออกซ้ายแล้ว
หน้าบ้านที่หกสิบทางหกสิบวิ่งอยู่ชุดขาว
ยากนะเล่นยากเลยนะ
โอ้สวยใครยิงแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ลบพลังกูหัวลิกจะไม่ดีมากเลย
เออ
เฮ้ยซ้ายมือมันสู้อะไรกันนะ
เฮ้ยได้ได้ได้
ทางซ้ายทางซ้ายทางสามร้อยสามสิบเห็นปะ เห็นแฟลชปืนปะสามร้อยสามสิบอ่ะ โอ้ป้าไปยิงนอกได้ป้าสองสิบเก้าพันลี เฮ้ยกูต้องยิงกูต้องยิง
เฮ้ย
พรุ่งนี้จากไหนวะ
เฮ้ยเอ๋อไอ้สัตว์ไปวงมา
ถ้าเราไปทางออกมามันก็ลงไปด้านล่างจริงว่ะลงมาแล้ว
ออกขวาปะออกขวาไป
ไอ้ออกขวาดีสุดแล้ว
นอนตรงบ้านนะ หลังเขาทาง E ก็มีนะทาง E กับแปดสิบอ่ะมันอยู่ล่างเราอ่ะ
มึงเล่นสองนะมึงเดี๋ยวกูเล่นบนนี้เดี๋ยวกูเล่นบนนี้เดี๋ยวกูเล่นมาร์คสามนะ
ท้ายตรงนี้มีศพนะที่ที่ที่พวกเราอยู่ในมีศพอยู่
น่าน่าน่ายิงมาจากในบ้านมั้งว่าบ้านทางฟ้าบ้านฟ้าทางเอ็นอ่ะ
กูเจอแล้วกูเจอแล้วนี่ กู
บ้านไหนวะ
ตรงรั้วบ้านอ่ะ
อ๋อเห็นละเห็นหัวละ
เห็นมัน
อุ้ยเฮียเข้าหัว
พวกกูไปได้ปะมึงอยู่ไหน
ได้ได้ชุบชุบได้อยู่ชุบได้อยู่อ่าหัวกูแตกเลยอ่ะ
นี่พวกกูต้องไปหาปลาวะ
ไอ้ด้านหน้าบ้านฟ้ามองอยู่บ้านฟ้ามองอยู่
ซ้ายยิงลิซ้ายยิง
อะไรนะไอ้เหี้ยตีนกเลยว่ะทำไมวะมึงยิงใครกันเนาะ
เออ
เดี๋ยวกูปาสโมกให้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งมาก
เฮ้ย
อะไร
มันไม่อยู่นี่ไงตี้เฮียเดินอยู่นั่นน่ะ
มันกำลังถอยอยู่ปะนะ ถ้าไหนยิงมึง
มากนะเอ้ยตัวซ้ายเราอ่ะแม่นมากเลยนะ
ด้านล่างด้านล่างเลยด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างแต่ว่าเดี๋ยวมันมีด้านซ้ายด้วยมันมีด้านซ้ายด้วย
ต้องต้องรั้วบ้านลิงพวกกูลิก
ใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
เออ โอ้ยไอ้เหี้ยโดนดันโอ้โหหน้ากูเลยอ่ะเนี่ยซ้ายอ่ะ ซ้ายอกซ้ายซ้ายซ้ายนนดัน ลิก smoke หน่อย smoke หน่อย smoke ใส่กู ลิกชุบได้ชุบได้ smoke หน่อยอกใส่ไปอีกไกลเพื่อนไกลเพื่อน ต้องแตะแล้วต้องแตะแล้วลิกต้องแตะแล้ว ลิกต้องแตะแล้ว ไอ้เหี้ยตีเราอยู่หลังไม่ดันเลยอ่ะ
ดันหน้ามันนะ โอ้ ช่วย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 ดูทางทางรั้วหน่อยว่ารั้วต้องมาเราหาเราแน่มันต้องน่าจะตุ๋ยหลังละ
โอ้ยโอ้ย อยู่นี่อยู่นี่ที่กูมาที่กูมาหลังหินหลังหิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยตีมันไม่ดันเลยอ่ะตีเล่นไม่เป็นปะเนี่ย ระวังนะซ้ายนี่มันใช้นั่นอ่ะวินวินเก้าสี่ป่ะวิน
โอ้โห
มึงดูดินั่นอ่ะมึงดูดิ
หัวแตกด้วย โอ้ไปนิดเดียวเอง
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
แตะเลยแตะเลย
ปาโคตรเลย
แตะเลย น้องหนึ่ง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 มีอีกมีอีก
และ
สวยสวยสวย เสร็จละ
ตายหมดตายหมดเฮียเกินมาปาม
ว้าว
มีดีแค่สไนใช่ไหม
เฮ้ยระเบิดใครอ่ะ
อ้าว
โอ้ยจะตายเลยอ่ะโอ้มียาปะ
มันเรื่องมันใหญ่ มึงลงไปก่อนเลยลงไปก่อนเลย
โอ้โหไอชุบได้ป่ะที่กูชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ยาอยู่ตรงนั้นนะ
โอ๊กเตะเลยต้องเตะแล้วต้องเตะแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเออเกือบไอ้สัตว์สโมกหน่อยลิ โอ้กูเห็นกูเห็นกูเห็นมันกูเห็นมัน
ค้าง ตียิงเฮียอะไรวะ น่าอยู่ในทาง
เนี่ยบนเขาบนเขาเนี่ย
มาเช็คอยู่นะ
ไอ้เหี้ยบนต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยเห็นไหมต้นไม้ต้นใหญ่สุดเลยเนี่ยหน้าเราเนี่ย
เพราะที่ที่กูที่กูอยู่ได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบ
ตอนนี้นะมาส้มอ่ะนะ
เออ เออต้นไม้ใหญ่สุดอะ
อ๋อกูเห็นละ ตียิงเลยเว้ยตียิงเลยลิงมาส้มตีหนึ่ง
ไอ้ ไอ้เหี้ยหมายความว่ามันเหลือที่หน้าที่
โอ้โห มึงก็แม่นเกิน
ที่ เอ็ม เค
ปล่อยเลยปล่อยกูเลยปล่อยเลย
กูยิงไล่แล้วไอ้เหี้ยตีฟาร์มอ่ะ
โหแต่ปาลาซี่มึงเข้าหัวกูอีกแล้วอ่ะ
โอ้กูลากสุดกูลากสุดสองเลยล็อกหนึ่งแล้วเข้าเลย
ไม่สวยเลย มีอีกมีอีก
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วดักได้ดักได้ลิกมึงเล็งเลย
นะ
ผมมึงกูยิง เอ็ม สอง สี่เก้าลากสุดสองเลยเฮีย
ดิดูด้านหน้าด้านหน้ามันต้องวงมันต้องออกตามวงไปดูตามวง
หน้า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 ปะกูลิกหน้าปะกูหน้าปะกูคนเดียวคนเดียวสองคนประมาณ
ไงก็กูโอ้ เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว นี่ระเบิด
ตามเด็ดตาม เพดิน โอ้โหตีกูยิงอะไรของเขาวะน่า โอ้เหลือแต่มึงว่ะเอ้ยน็อกน็อกว่ะ
กูแฟนแบงลิกมาแสบตามาแสบตาเดี๋ยวคนเดียวหนึ่งหนึ่ง
โอ้เหลือตัวเดียว โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้ได้ว่ะเฮีย เฮียตียิงเฮียอะไรวะน่า โอ้ยเฮียเต็มที่แล้วว่ะ